สวัสดีครับอยู่กับช่อง Indy boy channel นะครับ วันนี้อินดี้จะมาแกะน้ำตาลรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ เรามาดูกันเลยครับ มีเวลาสองนาทีมามาจับเวลาให้หน่อยนะ
อือฮึ ต้องแกะก็สองนาที
มามาไหนแป๊บนึงนะครับ
ต้องเอาจานมาใส่
ก็เป็นอย่างนี้ครับ เขาจะให้เข็มมาอันนึงอย่างนี้ฮะมามาเริ่มแกะเลยครับ
ได้มาแล้วฝั่งหนึ่ง
ได้แล้วฝั่งหนึ่งครับ อืม รสชาติอร่อยดีครับ ออกขมๆหน่อย
อ้าว ง่ายงั้นเลยเหรอ
อร่อยนะ
อ้าว
ได้แล้วครับ <laughs> ก็ภารกิจวันนี้ง่ายๆครับ แค่หักก็เอา แค่หักเอาก็ได้แล้วครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ บาย